สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จากเกษตรเต็มร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันที่1ทธันวาคม2 5 6 3เผลอแป๊บเดียวก็จะสิ้นปีกันอีกแล้วนะครับอตอนนี้เราอยู่ที่สวนของใครก่อนอื่นแนะนำชื่ออย่างเป็นทางการอีกครั้รบน้องน้องสนทยานะครับแล้วก็อันนี้ได้ใช้ดีเวอร์สามสหายมาฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ สามสี่ครั้งนะแล้วแลปปากหูก็ใส่ตั้งแต่ตอนทีตอนนั้นดอกมาอะไรใช่ไหม,มยังไม่มาดีใช่ไหมอ๋อลืมเมใช่ไหมซึ่งเอาแหลทุ่งเลยใช่ไหมครับนี่ท่านผู้ชมกับเรามาดูนะครับตัวผีนี้เดี๋ยวน้องส้นเขาจะเกี่ยวอ๋อนะครับเพราะว่ามันตรงก็ถีจันแต่ว่าตัวน้องนี่ก็เอาอานเม็ดนะครับอ๋อถูกกิ้งครับนี่น้องส้นลงส่้นไปเท่าไรครับกี่เปอร์เซ็นต์ยี่ห้า ต้นนะครับดูกันได้ชัดนะครับเป็นอย่างนี้ทุกต้นนะครับอ่าลองไปดูต้นอื่นดูบ้าง อ๋อพันดนีประทับใจยิ่งเนาะดูความสมบูรณ์ของท้องนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ฝนไม่หยุดเลยนะครับทาบนลมค่้นข้างแรงนะฮะช่วง ลองไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับอย่างนี้ทุกต้นจริงๆครับอายุต้นกี่ปีแล้วน้องส้น8ปีนะนี่ก็หลูต้นนี้ก็ไหวยิน80-90ได้เลยนี่เดี๋ยวบอกปิกัดที่ดีตรงนี้ยู่มูเลยนี่ซอกหนาซักแก่งถัง อะไรใส,ส่อะไรเข้าต่อ,ตอนี่นะครับด,ด,ดูจะชัดนะครับโอเคสวีสวยงานตามท้องเรื่องครับสุดยอดจริงๆภาพถ่ายกิ้งดีพอดีอืมผัดนี้ทำไง เดีกันให้เซนะครับคนมันเร่นเองด้วยอ,อืมเจ้าแล้วนั้นก็ไม่ถ่ายอ๋อหลายเจ้าพุดจ่ายลาดเลยคุนั้นทั้งหมดกี่ต้นนี่ตรงนี้ท,ทำไวมรอยว่าต้นนะพี่ร้อยกว่าต้นป๊อกแล้วปีนี้ ตอ่งได้ชีพถ่องกิ้งไปกี่ห้่นแล้วโดยซามซ่าดีเวอร์อ๋อชีพขังซ้ำแหละถ่องกิ้งนะนะครับเอ้ามีรู้อยู่กันเนาะอาอไหวบ้างไหวเป็นขายยานี่ครับดีกว่าทังต้นนะครับ เ่งเดียวไปดูนิดหนึ่งวาหลูพอพืชกีโดนญ้าตัวนี้เข้าไปสี่ผอพืชบางสีน้ำเขี้ยวนะจริงเหรออ๋อตอนตอนแรกมันเรื่องใช่ไหมน้ำเรื่อง<ม>เขาเรียกน้ำเรื่ออนะ,ะนะครับโอ้ต้นนี้ก็เยอะเหมือนกัน,นเนาะทึ่งทึ่ง,งปกตินี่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 สู้นะนี่ปกติมันรุดนะตัวผีตัวน้องเลยแบบนี้ นี่นี่ดอดอนะครับยังไม่ทันบ้านหลูก็ยู่รลุนนี้ก็มีโอ้เยอ๋แยะหมด